บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกฎหมายน่ารู้กับวิทยุเสียงสันติครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับเวลาเราเจอหน้ากัน ถ้าเป็นพวกเราก็อัสสลามุอะลัยกุม นะวะอะลัยกุมุสสลามก็โอเคให้สลามตอบสลามกันไปไปไหนนู่นนี่นั่นมึงอย่างถ้าเป็นแบบคนไทยสมัยโบราณก็อ้าวกินข้าวหรือยังอะไรเงี้ยนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็แบบว่า คือถ้าเจอกันเนี่ย สมัยนี้นะถ้าเป็นสมัยนี้นะเฮ้ยอ้วนขึ้นหรือเปล่าผอมจังเลยกินข้าวบ้างนะมันก็กลายเป็นว่าประโยคแบบบูลลี่อ่ะประมาณว่าโอ้โห อ้วนแล้วไปหนักหัวใครวะผอมแล้วไปหนักหัวใครนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะ <coughs> ก็กลายเป็นว่าคนสมัยเนี้ยห้ามทักนะโดยเฉพาะผู้หญิงนะจะไปทักผู้หญิงว่า เฮ้ยตัวเองเธอโอ้ไม่ได้เจอกันนานเลยอ้วนขึ้นหรือเปล่าโอ้นี่เขาโกรธกันเลยนะแม้กระทั่งผู้ชายก็เถอะ คือเพราะฉะนั้นเราก็แบบให้สลามอย่างเดียวก็พอนะครับอย่าไปทักว่าเฮ้ยอ้วนขึ้นเปล่าผอมขึ้นเปล่านะครับแต่ว่า ท่านผู้ฟังรู้ไหมว่าคำว่า อ้วนกับผอมเนี่ยอ้วนขึ้นไหมผอมลงไหมเนี่ยถ้าย้อนกลับไปในสมัยรัชกาลที่4นะ ถือว่า เป็นเขาเรียกอะไรเป็นประโยคที่ไม่พึงประสงค์นะ เขาออกกฎหมายกันเลยนะประกาศวางโทษเรื่องทักอ้วนผอม ระบุวันประกาศนะครับวันพฤหัสบดีที่นะครับวันพฤหัสบดีเดือน6ขึ้น5ค่ำปีจอเลยนะเขาบอกแล้วจริงๆว่ามันเป็นแบบภาษาเก่านะแต่พยายามจะอ่านให้เป็นแบบแปลไทยเป็นไทยนะเขาบอกว่านะฮะ <coughs> การที่มีผู้ปราศัยทักทายเจ้านายผู้มีบรรดาศักดิ์สูงนะครับด้วยการไปทักว่าอ้วนขึ้นหรือเปล่าผอมขึ้นหรือเปล่าเนี่ยถือว่านะครับการทักแบบเนี้ยไม่เป็นมงคลนะครับ ด้วยหมายถึงสมัยก่อนนะด้วยคำว่าอ้วนว่าผอมเป็นคำหยาบคำต่ำคำเลวประการหนึ่งคือเอาการที่ควรจะวิตกเป็นประมาณว่าดีชั่วในสัตว์เดรัจฉานมาพูดมาเจรจากับมนุษย์คล้ายๆว่า อ้วนผอมเนี่ยถ้าเป็นสมัยในร.4เนี่ยเขาไปพูดนู่นกับวัวกับควายไอ้ควายอ้วนไปควายผอมไปแต่ว่าเขาเนี่ยเอามาประกาศเลยว่าห้ามเอาคำที่ใช้กับวัวกับควายพวกอ้วนผอมเนี่ยเอามาใช้กับพวกบรรดาขุนนางนะฮะเขาก็บอกว่าเนี่ยมันไม่ได้นะครับถือว่าเป็นคำว่าเป็นคำหยาบนะครับสรุปใจความเมื่อคืนนะครับว่าถ้าหากใครไปทักเจ้านายพวก เจ้าขุนมูลนายอะไรพวกนี้นะว่าอ้วนหรือผอมเนี่ยมีความผิดเพราะว่าอย่างที่บอกเป็นคำเลวเอาไว้ใช้กับช้างม้าวัวควายนะครับ ก็ถือว่าเป็น เขาเรียกอะไรกฎหมายนะครับเก่าๆนะเอามาเล่าสู่กันฟังนู่นกฎหมายสมัยต้นรัตนโกสินทร์เลยนะสมัยรัชกาลที่4นะแต่ขอโทษนะครับ จะมาทักว่าอ้วนผอมเนี่ย ว่าผิดแล้วนะแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนคือสมัยเนี้ยก็ผิดแค่โกรธกันอะไรแค่นี้นะแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยนะครับ ผิดกฎหมายนี่ผิดแน่นอนแล้วก็ต้องโดนทำโทษด้วยนะโดนด้วยอะไรรู้ไหมโดนหวาย แบบเคยดูในหนังที่ก็เฆี่ยนทาสเฆี่ยนอะไรนะโดนหวาย50 ทีนะ นะครับ โดนหวายเนี่ย50 ทีนะครับแล้วก็คนที่จะเป็นคนมาเคี่ยนกับดูแลเรื่องกฎหมายเรื่องพวกนี้นะครับเขาเรียกว่านะครับ เขาเรียกอะไรกรมวัง กรมวังนะครับก็โดนหวายตั้งแต่นะ20 ที30 ที50 ทีเพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าย้อนกลับไปในสมัยรัชกาลที่4นะไปทักว่าอ้วนว่าผอมนี่นะครับสมมติว่าไปเจอแบบพวกอมงอมาตย์คุณหมื่นคุณขุนคุณหลวงอะไรเดินมานี่เรียบร้อยนะครับทักไม่ได้โดนแน่นะครับโดนหวายซัดหลัง20 ที30 ที50 ทีอะไรก็ว่ากันไปแต่สมัยนี้ก็อย่างที่บอกเพราะฉะนั้นก็ เขาไม่ชอบนะครับมันกลายเป็นเรื่องเหมือนสมัยนี้คือถ้าย้อนกลับไปสัก20 ปีอาจจะไม่มีปัญหานะคำว่าอ้วนผอมนะแต่ว่าสมัยนี้มันเป็นเรื่องของเขาเรียกอะไรภาษาสมัยใหม่เขาก็เรียกว่าบูลลี่อะ ละเมิดสิทธิ์อะฉันจะอ้วนก็เรื่องของฉันฉันจะผอมก็เรื่องของฉันอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่ยุคแล้วแต่สมัยนะครับอ่ะวันนี้ก็หมดเวลานะครับลาไปก่อนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ ข่าวสาร บริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์